ปิดท้ายรายการช่วงเช้าวันนี้นะคะไปด้วยข่าวที่ทีมผู้ที่สมัครลงชิงในตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลนะคะมีการล็อบบี้ค่ะจ่ายเงินให้กับสโมสรทางภาคใต้รายละสองล้านบาทนะคะหวังที่จะมีการเทคะแนนคะแนนเสียงให้นั่งในตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลค่ะ ที่ศูนย์ข่าวทางภาคใต้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาขณะที่ผู้สมัครกลุ่มที่สูญเสียผลประโยชน์กลุ่มหนึ่งนะคะซึ่งได้ลงสมัครชิงในตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จำนวนประมาณ สิบ คนได้ร่วมกันประชุมแล้วก็หารือแนวทางในการสนับสนุนผู้สมัครรายนี้ค่ะในการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จะถึงนี้ แหล่งข่าวรายหนึ่งนะคะที่เข้าร่วมในการประชุมในครั้งนี้เปิดเผยด้วยนะคะว่าที่ประชุมนั้นได้ข้อยุติว่าทางคณะดังกล่าวนั้นจะได้เสนอผลประโยชน์ตอบแทนให้แก่สโมสรที่เข้าร่วมการประชุม ว่าหากสโมสรใดนั้นลงชื่อให้การสนับสนุนแล้วก็มอบอำนาจให้เป็นตัวแทนไปลงคะแนนในการเลือกตั้งก็จะมอบเงินค่าตอบแทนให้สโมสรละหนึ่งล้านบาทค่ะ แต่ถ้าหากว่ากลุ่มผู้สมัครรายนี้ชนะคะแนนเสียงนะคะทางกลุ่มนี้จะมีการเสนออีกว่าจะให้ค่าตอบแทนเป็นเงินเพิ่มอีกสโมสรละหนึ่งล้านบาทรวมเป็นสองล้านบาทนะคะ โดยให้ทุกสโมสรที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ลงนามไว้เป็นหลักฐาน แต่สโมสรนราธิวาสค่ะไม่ยอมร่วมลงนามแล้วก็ได้ลุกออกจากห้องประชุมไปซึ่งถือว่าเป็นการปฏิเสธที่จะเข้าร่วมสนับสนุนผู้ที่สมัครกลุ่มนี้ที่มีการสูญเสียผลประโยชน์ไปเนี่ยนะคะ โดยทางด้านของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ที่ลงสมัครชิงในตำแหน่งนายกสมาคมดังกล่าวเนี่ยนะคะก็กล่าวด้วยนะคะว่า ในกรณีดังกล่าวนี้ก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันถ้าหากข้อมูลนี้เป็นข้อเท็จจริงก็มองว่าเป็นอันตรายแล้วก็เป็นเรื่องที่สกปรกมากๆเนี่ยนะคะแต่ผมจะไม่ใช้วิธีนี้เด็ดขาดเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีของลูกผู้ชายมันไม่สง่างามมันต้องสู้กันแบบนักกีฬาผมอาสาที่จะมาสมัครเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นสมาคมของคนที่มีหัวใจเป็นนักกีฬา หากใช้วิธีนี้ก็ถือว่าแย่แล้วก็ไม่ควรที่จะมาลงสมัครด้วยซ้ำไป ในกรณีดังกล่าวผมจะใช้วิธีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการสืบสวนสอบหาข้อเท็จจริงให้ได้ หากพบว่าจริงตามข่าวก็จะมีวิธีการที่จะจัดการขั้นเด็ดขาดให้ถึงที่สุดตามกรอบของระเบียบที่มีอยู่ แล้วก็ไม่เชื่อว่าจะใช้วิธีนี้ทำให้ได้รับการเลือกมาเป็นนายกสมาคมเพราะว่าสโมสรต่างๆนั้นเขาก็เปลี่ยนวิธีคิดในรูปแบบเดิมๆแล้วเพราะว่าเขาจะเห็นว่าในอดีตนั้นมันไม่ทำให้วงการฟุตบอลได้พัฒนาเดินหน้าไปในทางที่ควรจะเป็นในแบบที่อารยประเทศทั่วโลกเขาเป็นกัน ส่วนในเรื่องของข้อเท็จจริงนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะก็คงที่จะต้องรอให้มีการสอบถึงข้อเท็จจริงกันต่อไปแล้วค่ะว่าเรื่องนี้จะเป็นข้อเท็จจริงมากน้อยเพียงใดนะคะแต่ก็เป็นเรื่องราวค่ะที่ทีมผู้สมัครมีการลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแล้วก็มีข่าวออกมาเนี่ยนะคะว่าจะมีการล็อบบี้จ่ายเงินให้กับสโมสรทางภาคใต้รายละสองล้านบาทหวังที่จะเป็นการเทคะแนนเทคะแนนเสียงนะคะให้ได้นั่งในตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลต่อไปนั่นเองค่ะ